สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องๆที่น่ารักครับ
ต้องขอเปิดตัวกูรูรักทั้งสองท่านที่มาร่วมรักเลือกได้กับน้องๆที่นี่ค่ะ คุณหมอวัชระพุ่มประดิษฐ์ค่ะ แล้วก็คุณหมอฟ้านะคะ คุณหมอวรรณวิพุธ สรรพสิทธิ์วงศ์ค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับ
อยากถามน้องๆค่ะว่าถ้าน้องๆมีแฟนเนี่ยน้องๆจะบอกพ่อแม่หรือเปล่า
ทุกวันนี้
ค่ะ
โชติมีแฟนหรือยังครับ
ก็ ยังครับ
ครับเคยมีแฟนไหมครับเคยมีแฟนไหม
เคยครับ
โอเคครับ
อ๋อ
ตอนที่โชติมีแฟนเนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้นโชติเลือกที่จะบอกคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าครับ
อืม
ยังครับ ผมคิดว่าเขาอาจจะยังไม่ใช่เนื้อคู่ของเราก็ได้
โอ
โอ้
้ เราจะบอกคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านไหมว่าเรามีแฟนแล้วเปิดตัวไหม
บอกค่ะ เพราะเวลามีปัญหาจะได้พ่อแม่จะได้ช่วยได้
สมมุติว่าเจมี่กับแบงค์เนี่ย เป็นแฟนกัน เราจะตัดสินใจที่จะบอกกับคุณพ่อคุณแม่ไหม
อ๋อไม่บอกครับเขาบอกว่าให้เรียนไปก่อนแฟนอะค่อยหาทีหลัง
อ๋อ เรามีวิธีบอกหรือว่าคิดว่าจะเริ่มบอกเรื่องนี้กับพ่อแม่ยังไงคะ
ก็ตอนแรกก็พาเข้าบ้านก่อนบอกว่าแม่
ค่ะ เพื่อนบอก
แม่แม่แฟนหนูน่ารักปะ
อ่า
อ๋อ จินนี่อะจินนี่
อ่า
ถ้าเกิดหนูมีแฟนเนี่ยหนูจะบอกคุณพ่อคุณแม่ไหม
บอกค่ะ
อย่างแบงค์นี่กล้าพาเข้าบ้านไปบอกคุณพ่อไหมคะ
กล้าค่ะ
เรื่องอะไรสำคัญครับเวลาเราดูหนุ่มสักคนหนึ่ง
แค่ไม่ดูถูกผู้หญิงก็พอแล้วค่ะ
โอ้
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร